Smart Trade กับ Classic Gold โทร 026180808
มาวิเคราะห์กันวันนี้นะคะกับคุณณัฐธีจุฑาวรากุลค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Classic Gold Futures อยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณศินิดา
ค่ะ คุณณัฐคะดูภาพรวมนะคะทิศทางราคาทองคำค่ะ ก็ปรับตัวลดลงมามากทีเดียวนะคะ ก่อนหน้านี้แต่ว่าตอนนี้ก็ rebound กลับขึ้นมาได้ มีปัจจัยใดหนุนนำมากที่สุดคะคุณณัฐคะ
ค่ะก็สำหรับราคาทองคำในสัปดาห์ที่แล้วนะคะประเด็นหลักๆที่ทำให้ราคาทองคำ rebound มาตลอดทั้งสัปดาห์นะคะตั้งแต่วันค่ำคืนวันพุธนะคะแล้วก็ค่ำคืนวันศุกร์ที่ตัวเลขการจ้างงานของทางสหรัฐนะคะจะเห็นได้ว่าออกมาดีกว่าเดิมนะคะแต่ว่าก็มาต่ำกว่าที่คาดเล็กน้อยนะตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำสามารถดีดตัวขึ้นมาได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ยังถือว่าเป็น
ค่ะ
technical rebound อยู่นะคะแล้วก็ในลักษณะสัปดาห์นี้ก็ยังมองว่าราคาทองคำน่าจะยังคง sideway นะคะอยู่ในกรอบ 1,270 เหรียญจนถึง 1,320 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะจะเห็นได้ว่าราคาทองคำนะคะก็ ถือได้ว่าทำจุดต่ำสุด low ประมาณ 1,277 เหรียญ US ดอลลาร์ถ้าเกิดว่าราคาทองคำไม่หลุดโซนบริเวณนั้นนะคะก็ยังมองว่าราคาทองคำน่าจะยัง sideway ขึ้นไปได้นะคะแต่ว่าแนวต้านด้านบนนะคะก็ยังอยู่โซนประมาณ 1,320 เหรียญนะคะแล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้นะจริงๆตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐก็ไม่ได้สำคัญมากนักนะคะจะมีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ที่ต้องติดตามโดยปกติอยู่แล้วนะในค่ำคืนวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์จะมีดัชนีราคาผู้ผลิตนะแล้วก็มีค่ำคืนวันพุธจะมีรายงานของทาง FOMC ด้วยนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย สำหรับราคาทองคำในช่วงนี้นะก็แนะนำนักลงทุนว่าถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนระยะสั้นนะก็แนะนำยังซื้อขายในรายวันนะแล้วก็หลังจากสุดสัปดาห์นี้นะเทศกาลสงกรานต์บ้านเราก็จะมีทำการหยุดยาวนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าเปิด position ข้ามสัปดาห์นะจะค่อนข้างมีความเสี่ยงก็แนะนำว่าสำหรับนักลงทุนที่จะเข้า position สำหรับสัปดาห์นี้นะคะอาจจะเปิดปิดในสัปดาห์นะคะแล้วก็มาดูกรอบแนวรับแนวต้านรายวันนะคะวันนี้ก็มีแนวรับอยู่ที่ระดับ
ค่ะ
1,290 เหรียญแล้วก็ 1,280 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะส่วนแนวต้านอยู่ที่ระดับ 1,305 เหรียญแล้วก็ 1,315 เหรียญนะคะแนะนำว่าถ้าราคาทองคำมีการ ปรับตัวลงมาบริเวณแนวรับนะคะยังสามารถเข้ามาซื้อได้ก็ยังมองว่าราคาทองคำน่าจะ sideway ในกรอบประมาณนี้นะไปจนถึงค่ำคืนวันพุธรายงานการประชุม FOMC นะต้องดูว่าจะมีอะไรออกมาแบบกว่าที่คาดไหมนะถ้าไม่มีก็ราคาทองคำก็น่าจะยังคง sideway อย่างนี้ก็แนะนำว่าเข้ามาซื้อบริเวณแนวรับแล้วก็ถ้าขึ้นไปบริเวณแนวต้านนะคะก็ขายทองไหลออกมานะคะแล้วก็น่าจะยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบนี้รอประเด็นใหม่ๆนะคะรวมถึง เห็นได้ว่าอย่างล่าสุดมีข่าวทางอินเดียนะคะก็อาจจะมีการลดภาษีการนำเข้าทองคำตรงนั้นก็อาจจะเป็นประเด็นที่เป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำได้ในระยะถัดไปนะถ้ามีการปรับลดภาษีการนำเข้าจริงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนถ้าเรามาดูกันในภาพทางเทคนิคนะคะก็ยังมองว่าราคาทองคำในช่วงนี้นะคะหลังจากที่มีการ rebound ขึ้นมาแล้วก็สามารถมายืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยบริเวณ 200 วันนะคะซึ่งณปัจจุบันอยู่ประมาณ 1,397 เหรียญ US ดอลลาร์นะก็ ราคาทองคำก็น่าจะยังคง sideway อยู่ในตัวเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันอยู่ตรงนี้ไปก่อนค่ะ
ค่ะคุณณัฐค่ะสำหรับประเด็นในเรื่องของการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะอย่าง BOJ ค่ะเมื่อวานนี้กับวันนี้ที่มีวาระที่น่าสนใจในประเด็นนี้ค่ะมีนัยยะต่อตลาดแล้วก็ทิศทางราคาทองคำมากไหมคะ
ค่ะสำหรับตัว BOJ นะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า มีการออกมามีเหมือนทุกๆครั้งนะคะแล้วก็เป็นไปตามที่คาดการณ์ตรงนั้นก็น่าจะไม่ได้มีนัยยะต่อราคาทองคำนะเพราะว่าสังเกตอย่างการประชุม BOJ ครั้งที่แล้วนะที่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนตามที่คาดนะที่มีการประมาณการอยู่แล้วนะตรงนั้นก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำแต่อย่างใดค่ะ
ค่ะแต่ช่วงนี้นักลงทุนก็ค่อนข้างลงทุนด้วยความระมัดระวังใช่ไหมคะเพราะว่ามีปัจจัยทางการเมืองเข้ามากดดันด้วยแล้วก็ที่สำคัญตัวเลขเศรษฐกิจอะไรที่ออกมาหลากหลายก็ต้องดูติดตามตัวเลขเหล่านั้นด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ย ทางการเมืองในบ้านเรานะจริงๆไม่ได้ส่งผลต่อราคาทองคำนะคะเพราะราคาทองคำถูกจากปัจจัยต่างประเทศนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะส่งผลทางด้านค่าเงินบาทนะถ้าเกิดว่าค่าเงินบาทมีการ
ค่ะ
แข็งค่านะคะราคาทองคำในประเทศก็จะมีการปรับตัวลงหรือว่าอย่างช่วงถ้าการเมืองร้อนแรงนะคะค่าเงินบาทอาจจะมีการอ่อนค่านะคะซึ่งการอ่อนค่าของค่าเงินบาทก็จะส่งผลบวกต่อราคาทองคำในประเทศอาจจะมาติดตามทางด้านค่าเงินบาทมากกว่านะคะส่วนถ้าเป็นราคาทองคำในตลาดโลกนะคะให้ติดตามจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเป็นหลักค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะวันนี้ครบถ้วนนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ